สวัสดีครับผมไอ้สามเหลี่ยมออโต้นะครับนี่นะครับผม Toyota Revo สี่ประตูนะครับนะดาวน์ห้าบาทผ่อน ห้าพัน กว่าตลอดทั้งปีครับพี่ฟังไม่ผิดหรอกครับแต่ต้องโทรหาผมสิบสายแรกที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค เค ครับผมนะคันนี้ครับผมนะรู้กันอยู่นะสี่ประตูยกสูงไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามต้องราคาเกือบ เก้าแสน หมดเลยนะครับแต่วันนี้ผมมาจัดให้คุณลูกค้าคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นราคาเงินสดไม่รวม แวต ไม่รวมการนะครับนะและออกใหม่ป้ายแดงต้องดาวโอ้โหบอกเลยนะครับดาว สองแสน กว่ายังผ่อนหมื่นกว่าอยู่ดีแต่วันนี้ผมมาจัดให้พี่นะครับดาวห้าบาทผ่อน ห้าพัน กว่าตลอดทั้งปีครับจากงวดปกติอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะแต่ปีนี้ทั้งปีผมให้พี่ผ่อนครึ่งหนึ่งนะครับที่เหลือผมออกให้ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับนะอ่ะคันนี้ครับเด็ดขนาดไหนรู้ๆอยู่ครับพี่สภาพงี้ยังกับใหม่ป้ายแดงครับรถใหม่ สามหมื่น ครับผมนะน็อตเนิร์ดครับไม่เคยทำทรงทำสีครับพี่รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับมาแน่นอนถ้ามีก็ยินดีซื้อคืนนะครับนะและตัวเครื่องยนต์นะครับถ้ามีปัญหาเราซ่อมให้ฟรีนะครับทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่นะและถ้ามีปัญหานะครับเหมือนที่บอกครับอยู่ที่ไหนก็ออกได้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มต้องผมว่าไอสามเหลี่ยมโตเพราะเรามีบริการดูแลถึงที่ฟรีทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเพราะอะไรรู้เปล่าครับก็ศูนย์มันมีทั่วประเทศอะพี่พี่มีปัญหาพี่เอาเข้าศูนย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจ่ายค่าแรงค่าไหลให้แค่นั้นเองหรือถ้ามันพังกลางทางผมก็แจ้งศูนย์อะเอารถสไลด์ไปยกมาแค่นั้นเองเพราะเราโคไว้หมดทั่วประเทศแล้วนะครับหรือซื้อผ่อนผมก็ส่งเจ้าที่ไปเซ็นทั่วประเทศครับบ้านพี่มีธนาคารไหมครับมีแน่นอนมีตู้กดเงินไหมครับมีแน่นอนก็ต้องมีไฟแนนซ์ไปเซ็นได้นะครับผมนะอ่ะรถสวยๆครับพี่บอกเลยว่าโคตรสวยครับนะนี่ครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้นะนี่กระจกโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเมื่อกี้เกือบหัก <laughs> หัวใจหายวาร์ปนะครับนะอ่ะบันดงบันไดนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมดู บันท้ายเขาสี่โอเมเจ้านะครับนะตัวนี้สวยครับแล้วตัวนี้มีจอมีกล้องหลังด้วยนะนะครับเดิมจากโรงงานให้เลยนะครับผมก็สวยๆเลยนะเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงก็ดีเซลอยู่แล้วนะครับโลโก้ Prerunner ชัดเจนเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวรถกันบ้างมานะครับในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังนะครับเปิดขึ้นมานั่งง่ายไหมครับหุ้ยจุ๊บปึ๊บง่ายง่าย อ่ะคันนี้นะครับก็โอเคเลยนะ ถือว่านั่งสบายนะครับ อืมก็ไม่เหนื่อยมีอันนี้มาให้ด้วยดูดิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับผมฟับนะครับมาโอเคนะครับผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่านั่งดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูในด้านหน้ากันบ้างพี่ไม่สามหมื่นโลครับให้ดู เนี่ยเปิดเปิดรถมาไม่ต้องเปิดลงสตาร์ลงสตาร์รถอะให้ดูได้เลย ไม่สามหมื่นโลหอดปะล่ะเห็นปะล่ะ เออดับแล้วโอ้ย นะครับอ่ะคันนี้นะครับมี multifunction นะครับสามารถดูกล้องถอยหลังได้แล้วก็มาพร้อมเกียร์หก speed นั่นเองนะครับนะโอเคสวยๆแบบประกล้ากันไปนะครับสำหรับคันนี้เนาะ อ่ะ อยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบนะครับรถทุกคันเรามีภาษีพรบดูมีเล่มทุกอย่างครบหมดเลยนะครับพี่นะอ่ะโอเคครับพี่ต้องขอด่วนเลยนะออกใหม่ป้ายแดง เก้าแสนน้องมาขาย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะออกใหม่ป้ายแดงดาวเกือบ สองแสน กว่าผ่อนหมื่นกว่าแต่น้องไม้พี่ดาวห้าบาทผ่อน ห้าพัน กว่าตลอดปีนี้หลังจากนั้นก็ผ่อน เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะครับนะสนใจโทรหาน้องสิบสายแรกที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ ครับพี่หรือ add ไลน์ไปที่ แอท พี โอ พี เค เค หรือพี่ไม่ถูกใจสีพี่ไม่ถูกใจรถอะไรบอกน้องได้น้องมีสองร้อยกว่าคันพี่ดูได้เลยมีเยอะมากนะครับแล้วรับประกันรถทุกคันเลยทีเดียวในเชียวนะจ๊ะตัวเธอนะจ๊ะอ่ะเหมือนที่บอกครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้เด็ดขาดนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะครับก็ชื่อภาษาไทยครับสามเหลี่ยมออโต้คือบริษัทนะครับส่วนผมป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้นะครับคือเป็นภาษาไทยหมดเลยยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับเพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ